ปฏิบัติหน้าที่จนทำให้ไม่สามารถเลือกตั้งได้หรือไม่ ซึ่งตำรวจนะครับมีแนวทางการดำเนินคดีที่ชัดเจน ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณสิริพร ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา
ประชาชนจากทั่วประเทศกว่า หนึ่งหมื่น คนที่ไม่ยอมให้สิทธิในการเลือกตั้งของตนเองถูกลิดรอนด้วยความไม่ชอบธรรม เข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจในพื้นที่ใกล้เคียง หลังจากถูกกลุ่มผู้ชุมนุมขัดขวาง ไม่ให้พวกเขาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ และในวันเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งมีทั้งข้อหาขัดขวางการเลือกตั้ง เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและบางส่วนเลือกที่จะลงบันทึกประจำวันเพื่อรักษาสิทธิ์ของตนเอง สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้ทุกกองบัญชาการทั่วประเทศตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนในคดีที่เกี่ยวข้องกับการขัดขวางการเลือกตั้ง เนื่องจากเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและกระทบต่อบุคคลสองฝ่ายอย่างชัดเจน โดยมีแนวทางในการดำเนินคดีเป็นสองส่วน สำหรับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่มีเหตุอันควร จะต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยพยานหลักฐานเอกสารว่าเป็นการจงใจไม่ปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ เช่นเดียวกับผู้ชุมนุมที่ขัดขวางการเลือกตั้ง ขณะนี้ตำรวจมีพยานหลักฐานชัดเจน ทั้งจากภาพถ่ายและพยานบุคคล โดยเบื้องต้นจะดำเนินคดีกับแกนนำก่อน
คือเขาจะเริ่มตรงที่ตัวการก่อน คำว่าตัวการคือแกนนำ บุคคลชักจูงคนอื่น แล้วคนอื่นจะโดนข้อหาผู้สนับสนุนต่างๆว่าไป เพราะฉะนั้นในบางกรณีเหมือนกันว่า ตำรวจก็ต้องพยายามจะเขาเรียกว่า ดึงปลาออกจากน้ำให้ได้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่เราจะเน้นเน้นคนที่แปลงงานแกนเป็นแกนนำ ยุยงปลุกปั่น หรือเป็นตัวเอาเห็นจะจะ อย่างเงี้ยจะเริ่มตรงนั้นก่อน ส่วนพยานหลักฐานไปถึงใครเนี่ย อันนี้ว่ากัน
ไม่เพียงเท่านั้น สำหรับผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้ง นอกจากจะถูกดำเนินคดีตามความผิดประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งแล้ว ยังมีความผิดฐานฝ่าฝืนพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินอีกด้วย
แต่ถ้าเป็นพื้นที่ประกาศพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉิน มีความผิดเพิ่ม เพราะฉะนั้นในคุณไปปิดกั้นเขตหลักสี่อย่างเงี้ย คุณต้องผิดกฎหมายพรบฉุกเฉินเพิ่ม ใครเข้าไปแล้วเจ้าที่ไม่อนุญาตมีจำนวนห้าคนสิบคนร้อยคนพันคน ถ้าภาพหลักฐานปรากฏว่าเป็นเขาเป็นใครก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมดนะครับ เราถึงย้ำตลอดเวลาว่าทุกคนต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำไป นะครับเพราะฉะนั้นถือทุกคนต้องมีความผิดแต่การดำเนินคดีก็จะแบ่งเป็นส่วนๆใครเป็นตัวการใครเป็นผู้สนับสนุนใครเป็นผู้ให้ท่อน้ำเลี้ยงต่างก็ว่ากันไปนะครับ
ข้อมูลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติสรุปภาพรวมเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีผู้ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งด้วยการฉีกบัตรเลือกตั้ง แปด คน กรุงเทพมหานคร หนึ่ง คน ฉะเชิงเทรา สอง คน นครราชสีมา หนึ่ง คน ศรีสะเกษ หนึ่ง คน นครปฐม สอง คน และสมุทรสงคราม สอง คน และจำนวนกว่า หนึ่งหมื่น คนเข้าร้องเรียนว่าได้รับผลกระทบจากการถูกลิดรอนสิทธิการเลือกตั้งขณะที่ตำรวจยังคงให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบเข้าร้องเรียนได้อย่างต่อเนื่อง สิริพร ปลักวงศ์ ณ อยุธยา NBT News Focus